ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้าวันนี้ในเช้าวันครูนะครับ สิบหก มกราคม ปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดสี่หนึ่ง จุดนะครับตอนนี้ล่าสุดนี้ก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่ ในขณะที่ไปดูตลาดหุ้นเมื่อวานนี้นะครับก็เคลื่อนไหวผันผวนในช่วงเช้าทั้งแดนลบแดนบวกนะครับ ขึ้นไปบวกสูงสุดนี่ หนึ่งจุดแปดเก้า จุดนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายก็ปรากฏว่า ก็เริ่มมีแรงเทขายโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ประมาณสัก บ่ายสี่เป็นต้นไปก่อนจะปิดตลาดนี่นะครับก็มีแรงเทขายออกมาอย่างหนักนะครับจนกระทั่งดัชนีนี่ ลงไปจุดต่ำสุดของวันลบไป ยี่สิบจุดศูนย์เก้า จุดนะครับดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดแปด จุดนะครับก่อนที่จะมีแรงซื้อขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับปิดตลาดปรับตัวลดลงไป สิบแปดจุดแปดสี่ จุดหรือว่า หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนี เซ็ต Index ก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม จุดมูลค่าการซื้อขายพอสมควรนะครับ สามหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ล้านบาท โดยจำแนกการซื้อขายเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติเป็นวันที่สองต่อเนื่องกันเลยนะครับที่ขายสุทธิเมื่อวานนี้ขายสุทธิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์หก ล้านบาทนะฮะในขณะที่บัญชีหลักทรัพย์ก็ ขายสุทธิด้วยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า ล้านบาทนะครับส่วนสถาบันกับรายย่อยครับซื้อสุทธิโดยซื้อสุทธิไปสูงสุด ก็เป็นรายย่อยนะครับ สองพันสองร้อยแปดจุดสี่เก้า ล้านบาทแล้วก็สถาบันซื้อสุทธิ สามร้อยสามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาทนะครับส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับก็มี เอ โอ ที มี Advance มี True มีปตท.แล้วก็ พี ที ที จี ซี นะครับก็มีเพียง เอ โอ ที เท่านั้นนะครับที่บวกได้ที่เหลือก็ปรับตัวลดลงหมดนะครับ มาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐครับตลาดหุ้นยุโรปก็ดูจะได้รับปัจจัยบวกนะครับจากรายงานล่าสุดของ World Bank นะครับธนาคารโลกก็ได้ประเมินนะครับว่าเศรษฐกิจยุโรปในปีนี้นะครับน่าจะเติบโตได้ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในปีหน้าน่าจะเติบโต หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นเติบโต ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ World Bank เองก็ยืนยันนะครับว่ายุโรปเองน่าจะพ้นจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับซึ่งตรงนี้ก็นับว่าเป็นข่าวดีแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในช่วงท้ายๆตลาดก็ช่วยหนุนให้ดัชนีของตลาดหุ้นยุโรปนี่ เมื่อวานนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเยอรมันครับบวกไปถึง สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับปิดที่ เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสามจุดแปดหนึ่ง จุดนะครับโดย ดัค นี่บวกไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดสาม จุดนะครับในขณะที่ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็บวกไป ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะครับหรือว่า หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนบวก ห้าสิบสาม จุดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐครับก็มีปัจจัยที่ ถือว่าเป็นปัจจัยบวกอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยผลประกอบการนะครับโดยเฉพาะ Bank of America ที่แถลงกันออกมาไตรมาสสี่ก็ดีเกินกว่าที่คาดหมายนะครับแล้วนอกจากนี้ทาง Apple เองหุ้นก็ มีแรงซื้อเข้ามาทันทีหลังจากที่มีรายงานว่ายอดขาย iPhone ในจีนนี่ ขึ้นหลักล้านเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยรายงานของธนาคารกลางสหรัฐที่เรียกว่าเป็น Beige Book นะในรอบล่าสุดนั้นเนี่ยเขาก็รายงานนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐนี่ก็มีลักษณะของ moderate growth นะครับหรือว่าการฟื้นตัวหรือขยายตัวอย่างปานกลางนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดี ต่อเนื่องกันนะครับแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีรายงาน เรื่องของ ข้อมูลนะครับที่ธนาคารกลางสาขานิวยอร์กก็รายงานดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวมหรือว่า Empire State Index นะครับก็ขยายตัวสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี ห้าห้า ก็ส่งผลให้ทำให้ดาวโจนส์นี่เมื่อคืนนี้บวกไป หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์แปด จุดนะครับ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ NASDAQ บวก สามสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ทำ New Record นะครับปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปดจุดสามแปด จุด เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าจุดห้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันนะครับก็ถือว่าก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนไหวในแดนบวกกันได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ นิเคอินี่ล่าสุดนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบวกอยู่ เจ็ดสิบสองจุดสาม จุดนะครับ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้วันนี้กลับมาบวกตอนเช้านี้ได้นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หังเส็งนะครับก็บวก แปดสิบหกจุดสองเก้า จุดครับ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ Straits Times บวก หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จุดครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ล้วนแล้วแต่ได้รับ ผลจากการที่ดัชนีของยุโรปและก็สหรัฐบวกกันเมื่อคืนนะครับก็มีจาการ์ตาครับที่ย่อลง หกจุดห้าสาม จุดก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟิลิปปินส์บวก สิบหกจุดหนึ่งสอง จุดก็เคลื่อนไหวกันในกรอบแคบๆนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้เงินบาทเปิดมาก็อ่อนค่าลงไปเล็กน้อยนะครับเปิดที่ สามสิบสองจุดแปดแปด ถึง สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ นะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ปิด สามสิบสองจุดแปดเจ็ด ถึง จุดแปดแปด นะครับเช่นเดียวกับทาง เยนนะครับก็กลับมาอ่อนค่าลงเช้าวันนี้ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า ถึง จุดเจ็ดเจ็ด นะครับก็คงจะเป็นผลมาจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีนะครับทำให้ดอลลาร์ก็เริ่มมีทิศทางที่กลับมาแข็งค่าเพิ่มขึ้นนะครับส่วนน้ำมันเมื่อคืนนี้ตัวเลขของสต็อกน้ำมันซึ่งปรากฏว่าปรับลดลงอย่างผิดคาดนะครับก็ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันของสหรัฐนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกขึ้นแรงนะครับ หนึ่งจุดห้าแปด เหรียญต่อบาร์เรลในขณะที่เบรนท์เองนะครับปัจจัยเรื่องของ อิหร่านนะครับก็ยังกดดันทำให้ราคาขยับขึ้นไปตาม ดับเบิลยู ที ไอ ไม่มากนะครับขยับขึ้นเมื่อคืนนี้ เจ็ดสิบสี่ เซนต์นะครับปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งสาม เหรียญต่อบาร์เรลในขณะที่ดูไบเมื่อวานนี้ปรับลดลงไป ห้าสิบเก้า เซนต์นะครับราคาค่าการตลาดของผู้ค้าน้ำมันบ้านเราตอนนี้นี่ขึ้น สอง บาทหมดนะครับเข้าใจว่าวันนี้ตอนช่วงบ่ายๆน่าจะมีการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอลส่วนดีเซลนั้นมีการเก็บเงินเข้ากองทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้ค่าการตลาดของดีเซลตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์กันก็อยู่ในระดับที่ยังไม่มีการขยับราคานะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามราคาทองคำครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ครับรายงานเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งออกมาในทางบวกนะครับก็ส่งผลทำให้ค่าเงินที่เคยอ่อนค่าไปก่อนหน้านี้ก็กลับมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นผลเสียต่อการซื้อขายทองคำครับเพราะว่าทองคำก็จะมีราคาแพงขึ้นเมื่อซื้อเป็นเงินสกุลต่างประเทศที่ไม่ใช่ดอลลาร์นะครับก็ทำให้เมื่อคืนนี้ก็ยังมีแรงเทขายนะครับทองคำก็ขยับลดลงไปอีกเจ็ดเหรียญสิบเซนต์ที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับก็ปิดในระดับที่หลุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด เหรียญสามสิบแต่ว่าเช้าวันนี้ที่ทางฝั่งเอเชียเริ่มมีแรงซื้อดันให้ราคาขึ้นไปสู้แนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับทำให้สมาคมค้าทองคำเช้าวันนี้ประกาศราคาโดยอ้างอิงราคา Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญห้าสิบ เซนต์นะครับ แล้วก็เงินบาทก็เช้าวันนี้อ่อนค่าด้วยนะครับก็เป็นสองแรงบวกนะครับทำให้เช้าวันนี้ประกาศราคาครั้งแรกบวกไปแล้วห้าสิบบาทเมื่อวานนี้เปลี่ยนแปลงราคาภายในประเทศเราสามครั้งนะครับบวก ลบไปหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วน เซ็ต Index ตอนนี้บวกอยู่ แปดจุดห้าเจ็ด จุดนะครับหมดเวลารายการครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ